ใครเตรียมตัวสอบ ICQ ฟังทางนี้ค่ะ วันนี้ครูกวางมีตัวอย่างข้อสอบมาให้ดู 1 ข้อนะคะ แต่สำหรับใครที่อยากจะเตรียมตัวนะคะ แบบระยะยาวแบบเจ้มจนเลยอยากให้คะแนนออกมาดีนะคะ เพื่อที่จะนะคะใส่ portfolio นะคะคอร์สครูกวางตอบโจทย์นะคะ ก็ตอนนี้ปรับราคาแล้วนะคะเข้าไปเริ่มเรียนได้แต่ว่ายังอัดไม่เสร็จนะคะ ปรับราคาอยู่ที่ 888 บาทนะคะ ก็ติดต่อมาได้เลยทุกช่องทางนะคะ ก็เยียอะไรก็พิมพ์มาได้เลยนะคะ โอเค วันนี้นะคะตัวอย่างข้อสอบนะคะ มี 1 ตัวอย่างเราไปดูกันนะ ก็คืออย่างข้างบนเนี่ยค่ะ เป็นข้อสอบของ Year 11 นะ Year 11 เนี่ยเขามี question 7 มาให้ มีรูปมาให้เรียบร้อยเลยค่ะนักเรียนคะรูปเนี่ยนักเรียนก็จะเห็นอย่างชัดเจนนะคะว่า เขามีรูปเห็นไหมคะนักเรียนเห็น metal ที่อยู่ทางขวาไหมเออนะคะ metal ที่อยู่ทางขวามือของเราเนี่ยเขาเขียนข้างล่างนะคะ a metal crystal after displacement ทุกครั้งที่เขาใช้คำว่า displacement reaction นักเรียนอย่าลืมนึกถึงเรื่อง reactivity นะคะ reactivity ก็คือว่าคุณครูมีเรื่องเล่าอีกแล้วค่ะ เออ เรื่องเล่าครูกวางเยอะจังเลยนะคะ สมมุติว่า A กับ B เป็นแฟนกันแน่เดี๋ยวคุณครูเล่าใหม่เล่าใหม่ <laughs> นะคะ A นะคะ B กับ C เป็นแฟนกันค่ะ แล้วก็นะคะ A เข้าไปเจอนะคะนักเรียนสังเกตนะคะ A เนี่ยมันแบบว่าชอบ C มากเลย เออนะคะ คือชอบมากนะ แล้วก็ทำยังไงดีนะคะ ถึงจะแย่งชิง C ได้นะคะ เตะ B ออกนี่ การที่จะเตะ B ออกแบบนี้นะคะ แล้วตัวเองเข้าไปได้อย่างเงี้ย ถ้าไปแทนที่หนึ่งตำแหน่งภาษาอังกฤษนะคะ เขาจะเรียกว่า single displacement นะคะ reaction ด้วยนะ ดังนั้นการที่ A จะไปแทน B ได้ A จะต้องแบบ most reactive กว่า โอเคไหมดังนั้น A เข้าไปแทนได้ A จะต้อง most reactive กว่า ถ้าเกิดว่า A most reactive นะคะ มากกว่า B เอยมากกว่า B A จะสามารถ displacement B ได้แน่นอนนะคะ ดังนั้นถ้าคุณครูสมมติว่า A most reactive กว่านะ ก็ AC เป็นแฟนกัน B ก็อยู่อย่างเหงาเหงาโอเคไหมคะ ถ้าอย่างเงี้ยเราเรียก single displacement นะ ทีนี้ค่ะโจทย์ค่ะเขาก็ใจดีมากเลยนักเรียน ถ้านักเรียนจับหลักถูกนักเรียนจะเห็นนะ มี reactivity มาให้เรียบร้อยโดยที่ magnesium most เห็นไหมนักเรียนดูเครื่องหมายดีๆอย่าผิดนะ ถ้าตรงนี้ค่ะ most เห็นไหมคะ ฝั่งนี้จะ least โอเคปะดังนั้นเนี่ย เราไปดูเขาถามว่าอันไหนเนี่ยมันจะ spontaneous คำว่า spontaneously เนี่ยนะคะ มันหมายความว่าปฏิกิริยาเกิดเองได้ โอเคปะนะคะ ถ้าเกิดปฏิกิริยาเกิดเองได้แสดงว่าคนที่จะไป displacement จะต้อง most reactive กว่านั่นเองนะคะ ดังนั้นนักเรียนไปดูค่ะ อย่างเช่น ข้อแรกเราเช็คนะ Mg จะสามารถ displacement iron ได้หรือเปล่า ถ้า most กว่า displacement ได้นะ โอเคปะไปดูสิคะ Mg นะคะ reactivity มากกว่า Fe ไหม โอ้โห มากกว่าเลย ดังนั้นข้อนี้สามารถ displacement หรือ spontaneous ได้นั่นเอง ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ A ไปเลย เห็นไหมคะ เราจะมีทริคง่ายๆแบบนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเรียนเก่งนะคะ แต่ว่าเราจะต้องทำข้อสอบให้ตรงจุดนะคะ แล้วก็รู้คีย์นะคะว่าข้ออย่างเงี้ยเจอแบบเนี้ยเทคนิคจะต้องทำยังไงนะคะ ในคอร์สครูกวางมีสอนเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าคุณครูอัดคอร์สจบนะคะ ราคาปรับขึ้นอีกแน่นอนนะคะ ตอนนี้ยังอยู่ที่ 888 ทุกเยียเลยค่ะ อย่าลืมทักเข้ามานะคะ